ดีพี่น้องมือนีคือเก้าพี่น้องมือนีวันนี้การถือว่าอดเวลาทีล่อ้อเออล่อ,อข้อยเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดหน้าที่มาหอดนึ่งล้านซับสคไข่เลยพี่น้องก็ย้อนพี่น้องอยู่งํากันมาตลอดพี่น้องเอ้ยที่คอยติดตามซับพอร์ตเป็นแห่งไม่ด้านใจให้บบาบุไยมาตลอดจนหอดมาหน้าที่นี่พี่น้องหอดนึ่งล้านซับสคไข่เลยพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจหลายๆวันนี้กัดกระไมาสลอกสลองเนอะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้ใจอยากสลองเพราะว่ากัดส่วนนี้กัดกินงัวบหได้พี่น้องว่าสิซอยจุเพียรคมคม,คมตับสดๆขันหน้าแบบแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้องรอบเองน้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อรอบเองน้อยนึงเดี๋ยวสิหาสินงามงามสินงัวงงามงามตับงามงามพี่น้องเอ้ย มาสร้อยจุ่มเสบแทลายคนก็บท่ามห้าเทปุสาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาปุสาวมากินสงซอยจุน้ำพี่น้องเอ้ยซอยจุ่มเสบแท้มือนี่เพราะว่าปุสาวกันบุคือกินซอยจุพี่น้องเอ้ยบุก,ก,กล้ากินเห็นป่ะก็เลยฉีดเสื้อผ้ายแบบไม่กินเสื้อผ้าเสื้อผ้าแบบให้กินดิบสีดิบคุม้มอันแบบดิฟดิฟดูพี่น้องเอ้ยแบบสดๆเลยเลยนะแต่ว่าสีแบบสีบังคับให้กินนะ จะบังคับหันหันวันเช้านี่กินสีนิบๆ,ๆจิจเจลเพียรคุ้มๆลรอพี่น้องเอ้ยอาก็ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผมว่าจะอยู่อันประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเอฟซีทั้งไทยและลาวพี่น้องเอ้ยแดีวก็ที่ไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ก็นร้ายพี่น้องเอ้ยทุกมุมโลกอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ก็ให้ทุกคนหันจะเล่นเก้าวหน้าอยู่ดีไม่แห้งก็จะจากโรคไห้ใครเจ็บด้วยพี่น้องเด้อก็หายมันๆถึงัวนักวันที่หนึ่ง ลืมปั้นให้บ่าวไรแน่เอาเดี๋ยวสิหาสิงามๆสดๆมาซอยจุสลองพี่น้องเอ้ยหลายคนก็ถามว่าโอบ่ได้ซอยจุดนแหซอยจุ้เบิ่งแน่เพิ่นว่ากเดี๋ยวงัวกินบ่ทันได้งัวนี่าพี่น้องเอ้ยกสิพามหามาให้มันได้พี่น้องเอ้ยเอาสิสดๆลน้กกินแต่ปูแต่ป้ากินยังบ่ได้ คู่ป้าพักญาตบ้างสะเพราะว่าสินงว้วสินค้อกันโอกา,กากินปันไดพี่น้องเอ้กยกาสิดไม่ยามหามามันมันแบบใดพี่น,อน้องเอ้ยตลอดที่ตามเบังเด้อพี่นอ้องเด้อตะคอกใจได้ายพี่น้องซองนี่กกเป็นซองของทุกคนน่ะแหละมันเป็นซองเบาเพราะไอคนเดียวขั้นพี่มีโพแม่พี่น้องกันคือสิบบุมมี่องนี่พี่น้องเอ้ยกับตะคอกกับใจอีหลีซองนับกั้นอะไรพี่น้อง ที่คอยพี่น้องที่คอยเบืง้งคอยซัพพอร์ตคอยเป็นแท่งดดันใจมากตลอดอยู่น้ำกันจนหอบมัดยุดนี่ก็ต้องขอขอบใจอย่างนี้พี่น้องเลยเนาเนี้ยกับหักซาป,ปฏิบัติซอยกันในพี่น้องเด้อตามขันทึงเพิน่นทางลาดพิน่นวางไหวเลยพี่น้องเอ้ย่อ,อกเกลอดออกซั้นกันใส่ผ้าปิดปากใส่ผ้าปิดปากกับล้างด้วยเจลล้างด้วยเจลเขากินเขากินน้ำกันล้างมือให้สะอาดพี่น้องใส่สบู่ใส่ยังกันสะอาดเลยพี่น้องเอ้ย โอยกันทักซานะไม่โอยกันพี่น้องเพื่อบองกันการระบาดของอันพยาในปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ไปใช้ขยะเอาโอเคโอเคเนี่ปลาขาครับอะไรอย่างนี้ปลาคาร์บต่อนีกมาว่นเลยโอ้เมื่อนี้เท้าอันโยกะ

ต้ำจะได้กระแสนะอดกินรถเกน อะไรกินแต่ปนกบเคยกินปลาหมึกเลยเมาขึอย่านี้เมือนี้อากาศอากาศเย็นดีเวลาดึกเยอะเคลื่อนเฮ้ยไอ้ขึ้นเห็นคนมันเอาออกเลยเนี่ยเขาออกเลยเนี่ยคนเขาเราตามหาคนมันเคลื่อนคนขึ้มีคนมีคนมีคนร้านแย่ปากมันขัดคอเลย Honda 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 tay chia phần đây. hòn, theo đội nóng nóng sếp bun out đấy bun tok bako phun nong Mười lăm mười lăm mười lăm mười lăm กบใกล้แต,ต,ต่ใจ้จะถ่วมถึงน้ำสิถ่วมฝนตกแดดที่ออกอันไอ้กับเมื่อวันที่อยไปฮะก่า <c oughs> าน้ำกัน,น,ามมานพวกม่งถึง่ามน,น่ Oh, đó. Sút gió ạt luôn đi. đi đi. Ta bông hung kèm ba mực. Báo mực sim còn nữa. vẫn hạn. เส่อปลิหอแต่แล้วอะไรเด้อมันได้กินท้องไห้ท้องห้าอยู่อันอยู่ไหอยู่หน้าพี่น้องคือเกากินแล้วจะพาบัวซ่าไปหางูหอยงูกระปูไปยังบัวจะไปทางใด้หรอกพาขึ้นผู้หน่อยนะโอเคบอแน่แม่งหน้าเด้อแม่นบอเอาเด้จะบัวซิมเลรอบอฮะซิมไม่ดีบัวบัวซิมก็เลยเคยเข้าใจอยู่แล้ว่็แซ่บเส่ไเนาะเสื้อมัน Tắt đây bên nào Hả? Tắc đây Đây là lẽ Wow Sụt chốt Bà mực nhảy nó Bà thôi phải ghê Nè xẹp ít lẽ Sao xuôi, sao xuôi, sao xuôi Cái chè bà mực ở bên nào Hả? Cái chè bà mực không? chè mực không? ตั้มเลยแหละแ,แกมพักขามือนี่สุดยอดอสาวสวยสวยนะจ๊ะแซ่บแซ่บคนเห็ดหนี่นเป็นตาแสบเนาะแมนสาวสวยทั้งงามทั้งเซ็กซี่มีออรละสง่าผ่าเผยืันนี้ม้าไรกัดมานั่งเผาสาวเบิดมืออยู่ไห้อยู่นะ เรไปทางใดสัมเนียสาวตั้ให้กินน่นองวันใจน,น,น้องอนันโยโกโ,ก <c oughs> โยโก,โก,โกซื้อมวนอนะ่ะซื้อเพิ่นซื้อเล่นเพิน่นทันซื้อน้องวันใจน้องโยโก,โกแหละเอื่อนสบายสบายเลยพี่น้องเนยไรายลุงขึ้นอยู่ไฮยาน่าพี่น้อง สายลุงสายลุงงามลายงามลายพี่น้องกันเลยมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อปลาดไปปลาหมึกหมึอ,มอน,นี้มีตำักหุงตำมะคุงเลยกับปลาหมึกพี่น้องที่กับบุษาวส,สองคน มังผูต่อตอเยอะเนาะต่อเอาไปสบายเ <c oughs> มาเด้อมาเด้ใช้เขาขาพี่พี่พพี่พี่แแซ่บกันพี่น้อง <c oughs> ู่ายน้าป้ายผู้มือนี่ตัวสาวมไม่ยังว่เชบริตอนปลาเบริกินกันน,นี่น <c oughs> งผูต่อต่อร้าอยู่นะมัน,นาเอาห้างหนึ่ง เมนบอกออนี่ปลาคารครับเอปลาคารมัน่กินาต่อมาวนเลยต่องั้นกันโอ้ยอม,มาเด้อมาเด้อมีตั้มห่งมาหนีนู่เศร้าตั้มนิตอมแสบเลยบอกดีงีนปลาคาร์บดปลาคาเนาะโอ้ตายขากูจกพูดจะยังวันบานนี่ต้มม้า แอต้มามห่วตมใช่ร้มันกับจากลืมพันหมดแล้คือบอกแล้วอยตามนะพันแบบตื่นหมดแล้วปลาหม,มึกเี่ยวัคัพปลาหมึกแบบสดๆสดสมเนะ ข้าตอนนี้ก็จะไปกินแล้วเ <c oughs> ยี่ยงว่าต่อนี่ต่อมาวนเลอ <c oughs> อีกหนึ่งทั้งสายสายสืบ <c oughs> มกแตงมาจากไหน,นเนี่ย <c oughs> แตงมะแตงเนี่ยแตงจริงเจ้าแตงไร้เถินเซ็งก่ามาก มาตลาดนะอเอ้ยโบเอ็นเขา,เ <laughs> าก็บชิบชืดนี่ปลาค้างไผเหนก็คือสี้ำได้แตกน้ำเนาะต้ะะองชิมเสียบริเต้าโยโก,โกอื ราคกิมน้ำกันมากเลย,ยซื้อหรอสามส <laughs> ามซื้อซื้อแท้เพิ่นซื้อนอกกันนโยโกะซื้อดินได้จัะนอกวานใจอขอเล้ต้นใจกับคอมเมนต์มาได้พี่นอ้องอื้อตัวบบบใหญ่นะพี่น้องเลย เขบไ,ขไปปม่ใสไปเลยรเก็บตำกุ่มนอกจากต้มขากนอก,กินหอมเป็นหอมจะใส่ยังไงอ่ะ<ม>ถ้าต้มเนี้นะนะนในส่เนาะได้เี้หูให้ยังไงตำดูสวนมันกับหอมข้ขาวผู้ชายคนนี้ข,ขนาดเาเกกินแสบกันกออ็แอบสวนมาจากกันนีงสองกัน ตางกวาทวยเ๋ยเจ้าก็เสรรียมเนาะเขาเห้ขึ้รรนหมดเสียมเนระเขอยมิสวนบอผักเกินกรมนอมเนาะทัลัด

nó quý nó, đẹp sao bên mẹ hoặc hàm là mhm có mhm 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 ดิงเนาะขังนเนาะเยหนุ่มเย้หนุ่มดีให่ก้นีกก็คือขอยดนได้เน,นี่ยแบบแบบปะัดเลยนะ้านียหอมเนี่ยค้ายบยหรี่ แเด็ดจริงพี่น้องเดี๋ยวสนุกกอนพี่น้องรสชาพิฟังอนอาบน้ำก่อนโอ้ยชุ่มยอดพี่น้องแซาโยโกะเดี๋ยวเงพี่น้าลองอืมปลาทูเอาพอกันเมนูนายพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย